สวัสดีครับทุกท่านและ เอฟ ซี ช่องวิถีไทย p.channel นะครับ วันนี้พบกับผมในเรื่อง เปลือกไข่ เปลือกไข่มีประโยชน์มากมายเลยนะครับ แต่วันนี้ผมจะพาทุกท่านไปทำการไล่มดจากเปลือกไข่ ทุกท่านอาจจะไม่เชื่อว่าเปลือกไข่ไล่มดได้นะครับ แต่วันนี้ทางช่องวิถีไทย p.channel จะพาทุกท่านไปไล่มดจากเปลือกไข่ ตามมาดูวิธีการทำกันเลยครับ เปลือกไข่เมื่อเรารับประทานไข่ด้านในก็จะเหลือเปลือกไข่อย่างนี้นะครับ เราจะนำเปลือกไข่ ไปทำการล้างให้สะอาดแล้วตากให้แห้งนะครับ แล้วหลังจากนั้นเราจะนำเปลือกไข่ไปย่างไปปิ้งให้เหลืองจนแห้งสนิทเลยนะครับ แล้วหลังจากที่เราทำการย่างหรือว่าปิ้งจนเหลืองนะครับ เราก็จะนำเปลือกไข่ไปทำการตำ ตำให้ละเอียดหรือว่าบดให้ละเอียดเลยนะครับ แล้วหลังจากนี้นะครับ เราก็จะได้ เปลือกไข่ที่สำหรับไล่มดแล้วครับ แล้วนี่ครับเปลือกไข่ ที่ใช้สำหรับไล่มดได้แล้วครับ เห็นไหมครับเนี่ยผมได้ทำการย่าง แล้วก็ตำจนละเอียด สีของเปลือกไข่ก็จะออกไม่ไหม้แบบนี้ครับ เหมาะแก่การไล่มดแน่นอนครับ แล้วหลังจากนี้ครับ เราจะใช้ตัวนี้เลยครับ น้ำเปล่าเทลงไปในเปลือกไข่เลยครับ เราเทน้ำลงไปในเปลือกไข่เพราะอะไรครับ เพราะว่าน้ำเมื่อผสมกับเปลือกไข่ที่ทำการย่าง แล้วก็ตำจนละเอียดแบบนี้นะครับ ก็จะได้แคลเซียมไฮดรอกไซด์ซึ่งมีฤทธิ์เป็นเบสและด่างนะครับ สามารถไล่มดได้เป็นอย่างดีเลยครับ ดูครับนี่แบบนี้เลยครับ และหลังจากนี้ผมจะนำเปลือกไข่นี้นะครับ ไปทำการไล่มดให้ทุกท่านได้ดูว่ามดจะหนีจริงหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวตามไปดูกันเลยครับ อย่างมดแดงไฟนี่ครับ เรากำจัดด้วยเปลือกไข่แช่น้ำแบบนี้เลยครับ โรยไปเลยครับ ถ้าใครสะดวกในการฉีดพ่นก็ทำการกรองก่อนนะครับ มดจะไม่กลับมาที่เดิมอีกต่อไปเลยครับ เรามีเปลือกไข่แบบนี้ไม่ต้องไปซื้อหายาฆ่าแมลงหรือว่าฆ่ามดไล่มดเลยครับ เราใช้เปลือกไข่แบบนี้ครับ ไล่มดและกำจัดมดได้แน่นอนครับ ไล่มดได้แน่นอนครับ มดจะไม่กลับมาสู่บ้านเรือนของเราอีกต่อไปเลยครับ ตรงจุดที่เราทำการโรยลงไปหรือว่าทำการฉีดพ่นนะครับ เมื่อเราเห็นมดตรงไหนเราใช้เปลือกไข่น้ำแบบนี้ครับ โรยไปที่มด ดูสิครับมดจะไปหรือเปล่าครับดูนะครับ ถ้าทุกท่านมีเปลือกไข่นะครับทำอย่างผมเลยครับมดหนีแน่นอนและจะไม่กลับมาที่เดิมอีกต่อไปเลยครับและคลิปนี้ถ้าทุกท่านมีข้อสงสัยอย่างไรนะครับฝากคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปทางช่องวิถีไทย p.channel ได้นะครับมดเมื่อโดนเปลือกไข่ดูครับนะเริ่มแตกออกเยอะแล้วครับเดี๋ยวไม่นานมดก็จะไปจากตรงนี้แล้วครับ ครับโรยไปเลยครับ ถ้าเกิดว่าทุกท่านนะครับไม่ทำวิธีการนี้นะครับทุกท่านก็นำไปกรองนะครับนะด้วยผ้าขาวบาง แล้วก็นำไปใส่กระป๋องป๊อกกี้ฉีดพ่นไล่มดได้นะครับนะเราไม่ต้องมาโรยแบบนี้ก็ได้ครับ แคลเซียมไฮดรอกไซด์ที่อยู่ในเปลือกไข่บดละเอียดนี้นะครับหรือว่าตำแล้วก็นำไปเผาไฟแบบนี้นะครับไล่มดได้แน่นอนนะครับ และคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับในการไล่มดด้วยเปลือกไข่บดละเอียดดูครับ ตำเผาไฟนะครับหรือว่าย่างไฟจนเหลืองนะครับแบบนี้ครับไล่มดได้แน่นอนครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องวิถีไทย p.channel ได้นะครับขอบคุณมากครับจากวิถีไทย p.channel ครับผมในการใช้สิ่งใกล้ตัวภายในบ้านของเราไล่มดศัตรูพืชนะครับเนี่ยมดเป็นศัตรูพืชแน่นอนครับเพราะว่ามดส่วนมากจะขนเพลี้ยขึ้นต้นพืชของเรานะครับดูครับใช้การได้แน่นอนครับ